เอ๊ะ ทำไมอันนี้เราลงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับลงได้ครับลงได้
โอ้มีลิฟต์สำหรับสภาผู้แทนราษฎรด้วยอ่ะ คือทำไมต้องแบ่งลิฟต์ให้สภาผู้แทนราษฎรเหรอคะ
ถ้าที่สังเกตจะเห็นว่าพนักงานสภาก็จะอยู่ที่นี้
อ๋อทำไมถึงแบ่งให้พนักงานกับสสอยู่คนละลิฟต์กันนะคะ
เป็นความสบายใจของสสบางท่านครับ
เป็นความสบายใจของสสบางท่าน อ่ะมึงถ่ายต่อดีกว่าเพื่อน มีการแยกลิฟต์อย่างชัดเจนนะคะว่าฝั่งหนึ่งเป็นของสสและอีกฝั่งหนึ่งเป็นของ คนทำงานที่นี่นะคะซึ่งก็ไม่เข้าใจเราจะลงฝั่งสสแล้วกันนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าลิฟต์ฝั่งไหนก็ลงได้ทั้งนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสสเท่านั้น
ก็ห้องอาหารชั้นสองก็จะมีห้องอาหาร
สำหรับสส
ของสสเท่านั้น
เอ้ย เอาอีกแล้วความเหลื่อมล้ำไม่ได้มีอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างในเนี่ยแหละ
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
สัญญาณจะหายไปแป๊บนึง ชั้นอะไรคะ
ชั้น B1 ครับ
ขนาดลิฟต์ยังแบ่งแยกเลย งงปะ มันเหลื่อมล้ำแล้วบอกประเทศนี่ไม่เหลื่อมล้ำมันเหลื่อมล้ำตั้งแต่มีที่จอดรถให้สสไม่ให้สสหาที่จอดรถเองแล้ว เหมือนมีบัตรเครดิตแล้วต้องเป็นบัตรแบบแพลตินัมอะถึงจะได้ที่จอดรถอะ ซึ่งสสมาจากไหน สวัสดีค่ะดิฉันโฟกัสจีรกุลนะคะตอนนี้นะคะรายงานสดจาก รัฐสภาใหม่ค่ะ นะคะรัฐสภาของเรานะคะตรงนี้นะคะเป็นส่วนห้องประชุมนะคะหลายคนงงว่าเอ๊ะโฟกัสมาทำอะไรที่รัฐสภานะคะจริงๆก็เป็นอนุกรรมาธิการนะคะเกี่ยวกับ คุยกันเรื่องอุตสาหกรรมไหนอ่านซิมันเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเกมแล้วกันนะคะ ก็จะพามาดูว่ารัฐสภาใหม่แห่งนี้มีอะไรบ้างนะคะเอามองข้างบนค่ะ เป็นการตกแต่งสไตล์ loft สไตล์ loft ยิงตามรูลงมา <laughs> ระวังจะโดน loft ยิงนะคะตรงนี้นะคะ loft ยิงค่ะ เป็นสไตล์ค่ะเป็นสไตล์กระจกนี้ก็จะเป็นกระจกลายหยดน้ำ กระจกลายหยดน้ำนะคะฝั่งนี้ที่เคยบอกว่าเอ๊ะรัฐสภาข้างในมันเป็นยังไงนะคะก็รูปทรงกลมๆคล้ายกะลานะคะที่เคยแจ้งเอาไว้นะคะแล้วก็ถูกล้อมรอบด้วยกรงอีกชั้นหนึ่งนะคะ มาที่นี่เฮ้ยอยากให้ดูตรงนี้เดี๋ยวจะชวนน้องพูดตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะคือรัฐสภาที่ถ้าสำเร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ซึ่งเขากำหนดการแล้วเนี่ยจริงๆมันควรเสร็จในปีนี้ ควรจะเสร็จในปีนี้นะคะ แต่ ยังไม่เสร็จ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้น่าสนใจมากน้องเขาบอกว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ยเขามีเพื่อให้คนมาชุมนุม ไอเราก็ดีใจเอ๊ะมีพื้นที่ให้คนแบบได้มาแบบแสดงความคิดเห็นได้มาแบบเรียกร้อง ซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากแต่พอสังเกตไปสังเกตมาคือ เพิ่งรู้ค่ะว่ารอบๆของรัฐสภาที่สร้างอยู่ตรงเกียรติกายนี้นะคะ เป็นศูนย์อะไรเกี่ยวกับทหารทั้งหมดเลยนะคะ รอบๆก็เท่ากับว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่พอใจก็อาจจะ มีสิทธิ์ร้องได้ง่ายหรือเปล่าทางออกเดียวของเราอาจจะต้องกระโดดลงเจ้าพระยานะคะ เป็นทางเลือกเดียวของเรานะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เขามีที่ชุมนุมแต่เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ให้เราเข้ามาวันนั้นนะ งงจังเลย ทำไมเขาไม่ให้เข้ามาวันนั้นนะงงจังเลยจะได้ไม่ต้องอะไรนะ
มันยังไม่เสร็จ
อ๋อมันยังไม่เสร็จอ๋อตรงนี้เอาจริงถ้าสำเร็จแล้วก็น่าจะสวยงามน่าดู20,000 ล้านนะเนาะ20,000 ล้านนะเนาะถ้าสมมติว่าเจียดไปสร้างประมาณสัก1,000 ล้านเอาไปสร้างโรงเรียนตามดอย ลงหรือพัฒนาโรงเรียนต่างจังหวัด น่าจะได้ประมาณ1,000 ล้านได้สักกี่อันเดียว ตีได้สัก โรงเรียนละสัก100 ล้านอะตีแบบหรูๆเลยก็ได้ต้อง10 โรงเรียนใช่ไหม1,000 ล้าน10 โรงเรียน วันนี้คุยเรื่องเกมก็คือเขาบอกว่าสร้างเกมหนึ่งเกมใช้เงินประมาณถ้าเอาแบบเกมดีๆอ่ะ500-600 ล้าน แต่รัฐไม่มีให้นะคะรัฐไม่มีให้ไม่มีเงินด้านสนับสนุนด้านนี้แต่เอ๊ะ รัฐสภา20,000 ล้านค่ะคุณคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ปริ่มมากๆเลยกับการที่เราได้มาเหยียบรัฐสภาราคา20,000 ล้านซึ่งชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้มา เห็นอะไรที่มันราคาสูงขนาดนี้หรือเปล่านะคะ20,000 ล้านค่ะทุกคน พิจารณาดูนะคะว่าภาษีของท่านได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว20,000 ล้านนะคะ
เป็น20,000 ล้านที่ยังไม่มีกำหนดเสร็จสิ้น
เป็น 20,000 ล้านที่ไม่สำเร็จสักทีนะคะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะยังไง ฟ้าขอจบการรายงานที่รัฐสภาเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ